สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับสัญญาณก็จะประกอบด้วยแผงรับสัญญาณทีวีดิจิทัลนะครับ โดยต่อเข้ากับสายนำสัญญาณ อาร์ จี หก เพื่อมายังเครื่องรับโทรทัศน์ของเรา โดยถ้าเป็นเครื่องรับโทรทัศน์สมัยใหม่นะครับ ที่เป็นทีวีดิจิตอลอยู่แล้ว เอ่อ เราก็ไม่ต้องใช้กล่องรับสัญญาณทีวีนะครับ สามารถใช้สาย อาร์ จี หก ต่อตรงเข้ากับด้านหลังของโทรทัศน์ที่เขียนว่า อาร์ เอฟ Input ได้เลยครับ ต่อไปก็จะขอแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการค้นหาเสาส่งสัญญาณทีวีดิจิตอล ที่อยู่ใกล้บ้านเรือนของเรานะครับ มีชื่อว่า ดี ที ที Service Area นะครับ เป็นของ เอ่อ กสทช เมื่อเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ หลังจากที่ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย ระบบก็จะทำการค้นหาทิศทาง และระยะห่างจากเสาส่งสัญญาณทีวีดิจิตอลนะครับ มาถึงจุดที่เรายืนอยู่ โดยจากรูปนะครับจะเห็นทิศทางและตำแหน่ง จากจุดที่เรายืนอยู่เป็นเส้นตรงนะครับ ไปยังทิศทางของเครื่องส่งสัญญาณ ทีวีดิจิตอลนะครับ ที่อยู่ใกล้เราที่สุด จากรูปก็จะเห็นว่าเป็นสถานีส่ง ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอกงไกรลาศ ระยะห่างจากเสาส่งมาถึงบ้านเราก็เป็นระยะ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ดังนั้นให้เราถือโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ในแนวนอนขนานกับพื้นดิน การปรับทิศทางของสายอากาศที่เราได้ติดตั้งไว้ในในช่วงแรกนะครับ โดยให้ส่วนปลายที่เป็น เอ่อ director นะครับทำการปรับทิศทางของสายอากาศ ให้ตรงกับที่ขึ้นในแอปพลิเคชันนะครับ ให้เป็นในแนวเดียวกัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการปรับทิศทางของสายอากาศที่บ้านเรือนของเรานะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องรับโทรทัศน์ ก็สามารถที่จะรับสัญญาณได้ครบทุกช่องนะครับ ตามที่มีการออกอากาศในประเทศไทยครับ